ระวังตกกันนะ
โอ้โหมันเสียว
สวัสดีจ้า มาพบกับ Nan's Diary เหมือนเดิมค่ะ ก่อนเข้าไปดูคลิปนี้ แนนฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะ
เร็วจะหัว
ไปไหนต่อครับ
ไป
ไป
เขาค้อครับ
ไปเที่ยวที่เขาค้อไปเห็นหมอกกังหันลมครับ
แล้วที่นี่ไม่ใช่เขาค้อเหรอ
ที่นี่คือเขาค้อแต่เป็นร้านอาหารครับ
เดี๋ยวเราจะไปเขาค้อกังหันลมครับ
อ๋ออ่ะแม่ขึ้นค่ะ
อ้าว
ทุ่งกังหันลมที่เขาค้อจะเข้าได้หลายทางค่ะ แต่วันนี้ทางบ้านเราเลือกเส้นทางที่ จะอยู่ค่อนข้างที่จะไกลทุ่งกังหันลมนิดนึง
ไปแม่ไปเดี๋ยวหนูไปส่งแม่
แต่ก็จะได้วิวสวยๆของ King Kong Cafe ค่ะ ส่วนที่ King Kong Cafe เขาก็จะมี ให้เข้าไปถ่ายรูปโดยคิด
ไหนครับไดโนเสาร์
ค่าเข้าคนละ 60 บาทนะคะ
อ๋อ น้องนายจะถ่ายรูปไหมครับ น้องนายถ่ายรูปกับคิงคองไหมครับ ระวังตกกันนะ ระวังนะครับ
จะไม่ได้ลงหรือเปล่า
รู้สึกเป็นยังไงบ้าง กลัว น้องนาย น้องนายลองขึ้นไหม น้องนายกลัวไหมอ่ะ โอเค เดี๋ยวอยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวถ่ายรูปนะ
วันนี้แนนก็ถือว่าทางบ้านเราโชคดีมากๆเลยค่ะ ที่วันนี้มาแล้ว เจออากาศเย็นสบายไม่มีแดดเลยค่ะ และช่วงที่แนนมานะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปลายเดือนตุลาค่ะ
มีเขาเก็บมัน
เด็กๆชอบเล่นชิงช้ากันมากค่ะ ส่วนแม่นั้นก็นั่งรออยู่ที่คาเฟ่นะคะ เพราะแม่บอกว่าขอนั่งที่ร้านกาแฟดีกว่า แม่ไม่ขอเดิน เราก็เลยออกมาถ่ายรูปกันค่ะ เลยเอาบรรยากาศสวยๆมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ ที่นี่เขาก็จะมีเป็นเต็นท์ให้เช่าด้วยนะคะ ไม่แน่ใจนะคะว่าที่นี่หลังละเท่าไหร่ค่ะ เขาก็จะมารับอากาศเย็นๆในช่วงนี้ค่ะ
อากาศดีมาก เย็นมาก สวยยัง สวยไหมโอ้ยหันไปทางนู้นอากาศเย็น เสียวกว่าตก ดูตรงพื้นสิ
พื้นข้างล่าง
เป็นไงชอบไหมครับ ไปค่ะ ไปกันต่อเลย ที่นี่เขากำลังทำห้องพักเพิ่มนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ วิวเขาสวยมากเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงหลังฝนตกอ่ะจะมีหมอกเต็มไปหมดบรรยากาศน่าจะดี แต่ว่าตรงนี้นี่คือเขายังไม่ได้เปิดให้บริการนะคะ เขาเปิดให้บริการตรงเมื่อสักครู่นี้ที่แนนพาไปดู เด็กๆชอบกันใหญ่เลยค่ะ เด็กๆเขาชอบเดินเล่นแล้วก็เล่นชิงช้า
สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ
บริเวณนี้ก็มีที่ให้ถ่ายรูปนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
ครับบริเวณงาน มีการท่องเที่ยวนะครับ หรือว่าครัวเนี่ยนะครับ เป็นจุดเช็คอินนะครับห้องพักนะครับ ที่เขาค้อนะครับ
มึงถ้าจะ360มึงต้องเล่นอย่างกู
เราก็
หน้าใสแช่แอปอ่ะ
เขาหน้าใสอยู่แล้ว ไร้หิว
เดี๋ยวก่อนก๊อฟคือแบบ
นี่กูอยากไปนอนบนนี้แต่กูไม่กล้า
เดี๋ยวกลัวดูดิ ข้างหลังมันเป็นอย่างเงี้ยก๊อฟเดี๋ยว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 
เดี๋ยว
ก๊อฟทำไมเขาจะถ่ายรูปเหรอ
สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับที่ต้องการจะรับประทานหมูกระทะนะครับสามารถต่อรองชุดหมูกระทะได้นะครับด้านบนนะครับ
มีหมูกระทะอีก
นักท่องเที่ยวที่
เนี่ย
สัญจรนะครับแล้วก็อยากจะทานหมูกระทะเช่นเดียวกันครับ
เฮ้ยแต่ work อะ แต่มันหมุนไวไปว่ะเอาใหม่เอาใหม่
สามารถขึ้นมานั่งรับประทานได้เลยครับด้านบนนี้นะครับ
นี่หนูขึ้น
กลัววะ มันจะตกวะ โอ้โหมันเสียว เดี๋ยว มันไม่ตกใช่ไหม
ไม่ตกน่าจะ
เฮ้ย เฮ้ยมันจะขาดปะวะ
ปะแนนแค่เท้า เท้าปะแนนเบานะ
เดี๋ยว
มันไม่เสียว
เฮ้ยอย่าจับ
ทำไมมันตอนนี้
ตากล้องหัวเราะ กล้องสั่นหมดแล้ว
อยู่ด้านในนี้เลยนะคะ ถ่ายรูปเลยสิ
นายไม่กลัวเหรอลูก
นิดนิด
กลัวนิดๆ <laughs> เมื่อกี้ป้ากลัวมาก มาค่อยๆขึ้นมา
ตอน
หนูกล้าไปตรงกลางไหมอะ
ไม่กล้า
เธอกล้าไหม
ไม่กล้า อย่า
<laughs> ไปครับ ไปต่อเลยครับ
แนนก็ เก็บภาพมาฝากเพื่อนๆนะคะ ภาพที่เห็นนี้ก็คือความสุขของครอบครัวเราค่ะ ได้พาเด็กๆไปเที่ยว ได้พาแม่ไปเที่ยวนะคะ หากเพื่อนๆอยากตามรอยที่แนนไป เชิญได้เลยค่ะ ถ้าหากใครไม่รู้เส้นทางก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ในใต้คอมเมนต์ได้นะคะสำหรับคลิปนี้แนนขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวแนนจะพาไปเที่ยวตลาดมงที่เขาค้อค่ะ กดติดตามไว้ได้เลยจ้า